เภสัชกรหญิงรุ่งมิตรชุนเฮงพันธ์ค่ะ เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์แบรนด์ PITI นะคะ แบรนด์ PITI เนี่ยเกิดจากตัวเองเนี่ยต้องดูแลคุณพ่อที่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์นะคะ แล้วก็ค้นพบว่าคุณพ่อเนี่ยที่ป่วยเป็นผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยมีปัญหาเรื่องผิวคือผิวแห้ง คุณพ่อปัจจุบันอายุ 94 ค่ะ เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเราเห็นว่ามีปัญหาคือกลางคืนน่ะนอนไม่ค่อยได้ คันเกาจนผิวเป็นแผล และเกิดแผลติดเชื้อ เราพยายามหาสาเหตุ แล้วก็พบว่าปัญหานั้นเกิดจากผิวแห้งค่ะ เราก็เลยพยายาม แก้ปัญหานี้โดยการซื้อมอยเจอไรเซอร์โลชั่นทั่วไปมาใช้ ซึ่งเราพบว่าโลชั่นในท้องตลาดเนี่ยความเข้มข้นไม่เพียงพอในการดูแลผิวผู้สูงอายุ หรือว่าบางชนิดที่เข้มข้นก็คือเหนียวเหนอะหนะใช้แล้วไม่สบายผิว ตอนนั้นก็เลยพยายามหาผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดที่อ่อนโยนกับผิวผู้สูงอายุ ก็เลยพัฒนาเป็น PITI ขึ้นมาโดยใช้ความรู้ทางเภสัชที่ตัวเองได้เรียนมาค่ะ จุดเด่นของโลชั่นนี้คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่เลือกใช้สารสกัดจากธรรมชาติ แล้วก็ไม่มีสารเคมีที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองนะคะ แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอม เราใช้น้ำมันหอมระเหย 100% ในการแต่งกลิ่น ก็คือนอกจากว่าช่วยทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นแล้วเนี่ยยังช่วยทำให้เกิดความรู้สึกผ่อนคลายด้วยโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากค่ะ ก็คือช่วยพัฒนาศักยภาพ SME ตั้งแต่เริ่มต้นคือให้ความรู้พื้นฐาน และที่สำคัญมากที่สุดก็คือให้พบกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านต่างๆ คือเราได้พัฒนาในหลาย ๆ มิติ ทั้งเรื่องการสร้างแบรนด์ การปรับปรุงแพคเกจจิ้ง รวมถึงเราได้ค้นพบ connection ใหม่ ๆ ได้รับไอเดียใหม่ ๆ ทั้งจากเพื่อนที่มาร่วมสัมมนา แล้วก็จาก advisor จากอาจารย์ที่ปรึกษาด้วยค่ะ รัฐบาลเนี่ยมีโครงการดีๆ คอยช่วยเหลือมากมาย ลองหาข้อมูลลองหาช่องเข้าไป แล้วเราจะมีโอกาสทางธุรกิจที่ดีขึ้น คือบางทีการพัฒนาธุรกิจเราบางทีมันไม่ได้แค่พัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้นมา แต่มันคือการพัฒนาตัวเราด้วยค่ะต่อยอดธุรกิจต่อยอดความคิด แล้วก็การที่เรามาเจอเพื่อนๆที่หลากหลายเนี่ยมันทำให้เกิดบรรยากาศของความคิดสร้างสรรค์นะคะ ทั้งของเราแล้วก็ของเพื่อนด้วยค่ะ